สวัสดีครับ เช้านี้วันพุธนะครับ พ่อน้องหลี่หมิงขอเริ่มต้นขอสวัสดีทุกๆท่านนะครับ ก็ เริ่มต้นที่ แยก เจ็ดชั่วโคตรนะครับ หรือถ้าจะก่อนๆเขาเรียกแยกหนองคายาง บางคนเข้าใจง่ายก็เรียกว่าแยกริเวอร์นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวนี้น่าจะเปลี่ยนชื่อแล้วครับ นะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ นะครับ ตรงนี้นะครับ แยกเซ็นทรัลครับผมนะครับ เพราะว่ามีเซ็นทรัลมาตั้งอยู่ตรงนี้ นะครับ เมื่อวานก็ ไปวัด วันนี้จะพาไปอีกวัดหนึ่งครับ เมื่อวานไปวัดบางแขมนะครับ ก็ได้บ่นถึงสภาพเศรษฐกิจบ้านเมือง อะไรต่างๆนะครับ วันนี้ก็จะพาท่านๆไป สนามพระวัดห้วยจระเข้นะครับ ซึ่ง เราจะไปดูว่าคึกคักซบเซา ประมาณไหนนะครับ จะมีแต่ คนขายคนซื้อหายอะไรประมาณนี้หรือเปล่านะครับ เพราะว่าตอนนี้เศรษฐกิจไม่ดี เศรษฐกิจประเทศไทยไม่ดีมากๆนะครับ ทุกอย่างซมเซาซึมเซาเงียบเหงานะครับ เงินคนข้างล่างเนี้ยไม่มีเงินเลยนะครับ คนข้างล่างเนี้ยไม่มีเงินเลยนะครับ คนรากหญ้าเนี่ยหาเช้ากินค่ำนะครับ เงินในกระเป๋าไม่มีเลยนะครับ เงินเนี่ยไปอยู่กับคนชั้นสูง แล้วก็คนชั้นกลางข้าราชการชั้นผู้ใหญ่นะครับ นักการเมืองนะครับ ประมาณนี้นะครับ เจ้าสัวนายทุนใหญ่นะครับ พวกนี้ มีเงินมีตังค์นะครับ แล้วก็ อยู่กับกระเป๋าตัวเองนะครับ ธุรกิจก็เป็นธุรกิจที่ว่ารุกครอบคลุมทุกๆตลาด ไม่มีโอกาสให้ ชาวบ้านแม่ค้าย่านตลาด ได้ครอบครองได้เกาะกลุ่มนะครับ นะฮะเป็นธุรกิจกินรวบทุกอย่างกินรวบการเมืองกินรวบธุรกิจกินรวบนะครับทำให้ผู้คนเดือดร้อนมาก เงิน กระจุกอยู่กับคนไม่กี่คนนะครับครับโอกาสในการคดโกงคอร์รัปชันก็อยู่กับคนไม่กี่คนนะครับ ครับ ฮะข้อเสียของประเทศไทยเราในยามนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ก็คือการทุจริตคอร์รัปชันนะครับ ทุกภาคส่วนนะครับ นะฮะแล้วก็ กับการรุกคืบของ ทุนสีเทามาในรูปแบบต่างๆ นานานะครับ คืออันเนี้ย หน่วยงานของรัฐแล้วก็รัฐบาลจะต้องใส่ใจมากๆนะครับ เพื่อความสุขของ ชาวบ้าน อาณาประชาชีนะครับผม เราก็ต้อง ติดตามกันต่อไปนะครับ ช่วงนี้บอกได้เลยว่าเงียบเหงานะครับ น้ำมันแพง ค่าไฟฟ้าแพงนะครับ ก็ ทำไมจะต้องขูดรีดประชาชนถึงขนาดนี้นะครับเบาได้เบากำไรน้อยกำไรนะครับ จะเปลี่ยนรัฐบาลมากี่รัฐบาลผมก็เห็นอยู่ว่า แพงพอๆกันนะครับไม่ว่าจะมาจากการเลือกตั้งไม่ว่าจะมาจากการปฏิวัติหรือมาจากไหน คุณก็ไม่สามารถจะแก้ไขในเรื่องนี้ได้เลยครับพลังงานเนี่ยครับแก้ไขยากมากนะครับ ก็ วันนี้ก็มาถึง <coughs> ครับ เรื่อง เรานะครับเราเองชาวบ้านก็ต้อง ครับ ไม่ฟุ้งเฟ้อนะครับต้องอดทนต้องประหยัดต้องพอเพียงนะครับครับกินน้อยใช้น้อยนะครับไม่โอไม่เวอร์ไม่ฟุ่มเฟือยนะครับ คนไทยตอนนี้มีค่านิยมที่เสีย นะครับ มีค่านิยมที่เสียที่เสียที่เสียที่ไม่ดีเลยก็คือ การมีค่านิยมที่อวดร่ำอวดรวยโชว์ร่ำโชว์รวยนะครับ จึงทำทุกอย่างนะครับที่เป็นลักษณะ18มงกุฎที่เป็นลักษณะผิดกฎหมายนะครับเพื่อ หรือ มีลักษณะที่เป็นเทาเพื่อจะให้ได้เงินนะครับเงินเงินเงินนะครับเพื่อจะได้มาซึ่งการอวดนะอวดวัตถุนะครับอวดนาฬิกาอวด รถอวดบ้านอวดทองอวดเพชรอวดพระเครื่อง นะครับสารพัดที่จะมีการอวดนะครับเรามีค่านิยมที่ผิดเราเกิดมาหนึ่งชีวิตนะครับใช้ชีวิตอย่างพอเพียงและมีความสุขนะครับพอเพียงแบบที่ในหลวงรัชกาลที่9ท่านตรัสนั่นแหละครับ น้อมรับแล้วก็ปฏิบัติตามที่ท่านเคยสอนไว้ท่านจะมีสุขนะครับแต่คนส่วนใหญ่เรามุ่งผิดเราเน้นวัตถุนะครับเราจะร่ำรวยนะครับ อย่างเดียวเราทำผิดกฎหมายหรืออะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งเป็นค่านิยมที่ไม่ดีเราควรจะมีความอดทนอดกลั้นต่อสิ่งพวกนี้นะครับ หากินโดยสุจริตนะครับทำงานในสิ่งที่ถูกที่ควรในสิ่งที่ถูกต้องนะครับไม่ บ้าไม่บูชา ความร่ำความรวย แบบนั้นนะครับ ใครมันจะรวยแบบนั้นก็ช่างมัน ติดตามดูมันสุดท้ายมันก็มีบั้นปลายที่ไม่ดีนะครับ เราชาวบ้านโคตรเหง้าบรรพบุรุษเราพ่อแม่ปู่ย่าตายายไม่ได้สอนมาแบบนั้นนะครับเรา อย่าอ่อนแอเราอย่าอ่อนไหวต่อบาปต่อกรรม ต่อความชั่วที่จะกระทำไม่เอาเราต้องรักษาความดีให้ตัวเรานะครับ กระทำความดีอดทนเสียสละซื่อสัตย์นะครับ มีน้ำใจ ต่อเพื่อนร่วมชาติต่อชาวโลกแล้วก็ต่อสังคมนะครับต่อประเทศชาติฮะ นะครับ โอเคนะครับเมื่อกี้จากแยก เขาเรียกแยกพระราชวังสนามจันทร์นะครับ ก็หน้ามอศิลปากรนะครับ ตอนนี้เราก็เลี้ยวมาแล้วครับนะครับ ถึงข้างหน้าเนี่ยเขาบางคนก็เรียกแยกสระบัว บางคนก็เรียกแยกโรงแรมเวลนะครับ เส้นทางตรงนี้เป็นเส้นทางในเมืองนะครับ สะอาดสะอ้านกว้างขวางเจริญไหมครับนะครับ YouTube นะครับประเทศเพื่อนบ้านนะครับ นักทำรายการชื่อดังนะครับ สามารถมา reaction ได้ครับนะครับ นี่คือถนน ฮะในตัวเมือง ในตัวอำเภอเมืองเขตสุขาภิบาลในตัวอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมนะครับ สะอาดสะอ้านสว่างไสวครับ มีเสาไฟเป็นระยะระยะนะครับ มีไฟจราจร ฮะให้ปฏิบัติตามวินัยนะครับ อย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ บ้านเมืองสะอาดสะอ้านดูนะครับ ถนนกว้างขวางนะครับ เป็น แอสฟัลต์นะครับยางมะตอยนะครับ ที่ได้รับการดูแลเป็นอย่างดีนะครับ